รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
คนดีสร้างโดยครูที่ดี ให้มีชีวิตอย่างทุกวัน แต่งเติมเส้นทางความฝัน มอบรักผูกพันเรื่อยไป แม้การเวลาเปลี่ยนผัน กี่วันเดือนปียังไม่คลาย ปลูกฝังสั่งสอนให้มีวันนี้ได้ สุดท้ายขอบคุณด้วยรักคุณครู ทัชยะ เอ้ยเอ้ย
ในด้านวินัยเนี่ย โอ้โหเด็กคนนี้เขามีวินัยมาตั้งแต่เข้าห้องแรกแล้วแหละครับกิ๊ฟเนี่ยเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ในความเก่ง
กิฟเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ อันดับต้นเลยนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ผมก็ตัดสินใจเลือกให้เขาเป็นกัปตัน
สามคำที่มอบให้กิ๊ฟคำว่าเก่งสุดๆ
ถ้าเป็นเส้นทางที่อยู่ในวงการวอลเลย์บอลนะคะทั้งหมดเลยก็ ขอนับตั้งแต่เริ่มเล่นเลยแล้วกันก็เริ่มเล่นตั้งแต่ตอนประมาณ จำความได้ก็น่าจะประมาณสัก8 ขวบได้ค่ะก็มาจนถึงวันนี้39ก็น่าจะ30 กว่าปีที่เล่นวอลเลย์บอลมา แดงเป็นคนที่ ดุมากๆคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ จริงจังแล้วก็ชัดเจน คำว่าจริงจังและชัดเจนก็คือในทุกๆเรื่องของแกก็คือทำโทษจริงจังและแกก็ชัดเจนว่าเหตุผลที่ทำโทษคืออะไรแกค่อนข้างชัดเจนพอแกชัดเจนในสิ่งที่แกทำอ่ะเด็กทุกคนก็เลยยอมรับได้ว่า อ๋อเราผิดจริงนี่เราถึงโดน
วิลาวัณย์จะไม่รอแหละ จะทำอะไรทุกอย่างด้วยความ มุ่งมั่นและ จริงจัง แล้วก็ทำให้เขาพัฒนาได้เร็ว ร่างกายเขาแข็งแรงขึ้นเขาก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ในกระบวนการทักษะของวอลเลย์บอลแต่วิลาวัณย์จะตีบอลหนัก หนักหน่วงหนักแน่นแล้วก็กระบวนการทักษะนี่บอกตรงๆครบเครื่องครับวิลาวัณย์เนี่ยพูดกันตรงๆเลยครูก็ได้แชมป์ กีฬาแห่งชาติครั้งแรกในชีวิต ก็ ยุคของวิลาวัณย์นั่นแหละ
เหตุการณ์ที่ยังจำฝังใจกิ๊ฟได้คือกิ๊ฟอยู่ม.3 แล้วต้องแข่งกีฬาแห่งชาติซึ่งคำว่ากีฬาแห่งชาติเนี่ยเป็นรุ่นไม่จำกัดอายุแล้วเราต้องไปแข่งกับทีมที่แบบมีแต่ทีมชาติอะค่ะแต่ปีนั้นเราคว้าแชมป์เราเป็นเด็กม.3 ที่มาคว้าแชมป์กีฬาแห่งชาติ เราก็เลย มีความรู้สึกว่าจันแดงเนี่ยเขาจะแสดงบุคลิกให้เราเห็นเสมอว่าเขาจะไม่เคยกลัวใครเลยเขาจะสู้เสมออะไรเงี้ยค่ะ ก็สำหรับเรื่องจิตวิทยาในการแข่งขันนะคะในสถานการณ์ที่คับขันหรือว่าแต้มเบียดกันเนี่ยคือจันแดงเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาจะทำให้เด็กรู้สึกว่าเราไม่ได้เพลี่ยงพล้ำหรือเรายังสู้ได้เสมอกิ๊ฟมีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเหมือนสร้างพลังให้กับนักกีฬาเอ้ยเราสู้ได้เอ้ยเรายังไม่แพ้เราต้องสู้ต่ออะไรเงี้ย จิตวิทยาตรงเนี้ย ที่เขาจะแสดงให้เห็นเสมอและพูดเสมอว่าแบบเฮ้ยมันยังไม่เกมนะมันยังไม่จบ เอาสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยเราก็เลยจะเอามาใช้มันก็เลยเหมือนติดตัวเราเวลาเราเป็นนักกีฬาเนี่ย กิ๊ฟก็จะพยายามที่จะบิวเพื่อนร่วมทีมหรือบิวน้องๆในทีมเสมอว่าเอ้ยเราต้องสู้อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นบุคลิกที่ติดตัวกิ๊ฟมา
ครูจะไม่ใช้การแก้เกมที่แบบพูดมาก ในกรณีที่แต้มเบียดเนี่ย ไม่ได้มีใครฟังใครหรอกครับในความเป็นจริงก็มีอย่างเดียวคือครูก็ พูด สร้างความมั่นใจครับเขา เช่นสมมุติว่าวิลาวัณย์เนี่ยยืนอยู่ หัวเสาคราวนี้อยู่แดนหน้า ครูก็จะบอกว่าวันนี้ช่วงนี้ขณะนี้กิ๊ฟเล่นได้ดีมาก นะ ลูกเมื่อกี้ กิ๊ฟทำได้ยอดเยี่ยมครูยกนิ้วให้ นะและครูอยากจะเห็นอีกลูกหนึ่งไม่ต้องไปคิดอะไรมากเอาแค่ลูกเดียวเราโค้ชแค่ช็อตต่อช็อตแค่นั้นแหละครับ เรากระตุ้นเขาบอกว่าทำได้ รับแนวรับก็ดี ไม่มีใครเสียเลยเมื่อกี้มันรับเสียไปเราก็ ไม่พูดถึงตรงนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญที่สุดไม่ต้องไปโค้ชบอกว่า ต้องอันนู้นอันนี้มากครูไม่เคยทำครูเอาแค่ติ๊กนิดเดียว ครับเขาฟังรู้เรื่องแล้วเอานะสู้นะจบ ครับ <laughs> เอาเตะรับ
หลังจากที่ อยู่ม.4 นะคะผลงานในการแข่งขันของทีมกิ๊ฟค่อนข้างดีแล้วก็ทางทีมชาติเนี่ยก็มีเรียกเขาไปคัดตัวเข้าเยาวชนทีมชาติค่ะก็ไปเจอกับโค้ชออสเป็นครั้งแรกในชุดเยาวชนทีมชาติในตอนนั้นค่ะแต่พอเราจะไปคัดตัวค่ะ ก็จะมีคนมาเตือนว่าแบบทีมชาติซ้อมหนักโค้ชออสดุมากให้วิ่งเยอะ เป็นคนที่ซ้อมหนักสุดๆที่ซ้อมมาหนักแล้วที่สุรนารีไปที่นู่นจะหนักกว่าเป็น10เท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาเจอโค้ชออสก็สมคำล่ำลือค่ะ ดุมาก ซ้อมหนักมากเพื่อนหลายคนคิดจะลาออก เพื่อนหลายคนลาออกไปเลยหลายคนหนีแคมป์ไปแล้วแต่สำหรับกิ๊ฟไม่เคยเพราะว่ากิ๊ฟมีความรู้สึกว่าเป็นคนบ้าในการเล่นวอลเลย์บอลค่ะชอบ ยิ่งซ้อมหนักยิ่งซ้อมนานแล้วรู้สึกว่ามีความสุขก็เลยรู้สึกว่าการมาเจอโค้ชออสแล้วซ้อมหนักก็ไม่ใช่ปัญหาของเราแต่ปัญหาของเราคือวิ่งซ้อมวอลเลย์เนี่ยซ้อมไปเลย10 ชั่วโมงเราก็สู้แต่เมื่อไหร่ที่เป็นตารางวิ่งเราแบบไม่ชอบอะค่ะก็เป็นสิ่งเดียวที่เรารู้สึกว่ามันหนักสำหรับเรากับอาจารย์ออสก็คือ วิ่งแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบรุ่นที่เราเข้ามาค่ะ เขาให้วิ่งเยอะมากวิ่งหนักมากแต่เราก็อยู่เพราะเรารู้สึกว่า ถ้าเพื่อนอยู่ได้อะเราก็ต้องอยู่ให้ได้เพราะในใจก็แอบเป็นคนแบบสู้กับคนอื่นในใจ
ในช่วงที่ผมเป็นโค้ชฝึกซ้อมเด็กพวกนี้ คือเขาจะต้องเป็นทีมชาติชุดใหญ่ นะครับนี่คือเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เป็นความทะเยอทะยานที่ตั้งเอาไว้เป็นความฝันไปถึงเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยจะต้องมีคุณภาพ4ด้าน คือคุณภาพทางด้านร่างกาย คุณภาพทางด้านจิตใจ คุณภาพทางด้านเทคนิคแล้วก็คุณภาพทางด้านแท็กติก ซึ่งคุณภาพทั้ง4ด้านเนี่ย ไม่ใช่แค่เป็นคุณภาพแค่อาเซียน แต่เป็นคุณภาพที่จะต้องทำให้ไปถึงระดับโลกการเป็นนักกีฬาที่จะอยู่ในระดับ ท็อปของโลกเนี่ยครับเราต้องสอนเขาในหลายๆเรื่องนะไอ้เรื่องของแผนการฝึกซ้อมเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เขาเนี่ยก็เรียกว่าเป็น phenomenon ครับคือเป็น มนุษย์ที่เหนือธรรมชาติมันก็ต้องถูกฝึกนะเพราะว่าคนธรรมดาเขาทำไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยครับที่จะฝึกซ้อมทางด้านกระบวนการทางด้านร่างกายขนาดเนี้ยเขาจะต้องเล่นเวทอย่างนี้อย่างนี้เขาต้องวิ่งทำความเร็วเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยคนธรรมดาทำไม่ได้เขาต้องพิเศษนะครับหรือแม้กระทั่งคุณภาพทางด้านเทคนิค นะการเล่นกีฬาซึ่งมันไม่ง่าย นะ จะไปเล่นในระดับ world class เนี่ยคุณภาพทางด้านเทคนิคมันก็ต้องสูง คือถ้าไม่ผ่านก็ต้องเอาใหม่ อาจจะมีทำโทษซึ่งมันจะเป็นลักษณะของการฝึกฝนทางด้านจิตใจมันก็ทำให้เขารู้สึกว่า มันเหนื่อยมากมันหนักมากมันเข้มข้นมาก มันแทบจะไม่ไหวต้องขนาดนี้เลยเหรอเป็นนักกีฬาทีมชาติ ก็เป็นทีมชาติของคนอื่นก็อาจจะไม่ใช่ขนาดนี้แต่ถ้าเป็นทีมชาติของอาจารย์ออสเนี่ยต้องขนาดนี้แหละมันเป็น fighting spirit เวลาที่เราฝึกซ้อมต้องซ้อมให้ผ่านเงื่อนไขที่อาจารย์ออสตั้งให้เพราะเงื่อนไขที่อาจารย์ออสตั้งให้เนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ยากลำบากและต้องใช้ความพยายามสูงสุด พอใช้ความพยายามสูงสุดแล้วเมื่อมันผ่านแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ามันสำเร็จพอความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นจากความพยายามในการฝึกซ้อมเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยมี confidence คือมีความเชื่อมั่น พอมีความเชื่อมั่นเนี่ยเวลาไปแข่งขันเนี่ยมันก็จะไปทำลายความวิตกกังวลอันนี้ครับมันทำให้คุณภาพทางจิตของนักกีฬาทุกคนเนี่ย มีคุณภาพที่ดีที่สูงแล้วก็ไอ้ช่วงที่เราฝึกซ้อมเขาเนี่ยเราฝึกดูว่าความเป็นผู้นำของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมียังไงบ้างเพราะว่านักกีฬามีหลายคนกิ๊ฟเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ อันดับต้นเลยนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ผมก็ตัดสินใจเลือกให้เขาเป็นกัปตัน
ผลลัพธ์ของการที่เราได้ฝึกโหดๆมานะคะมาจนถึงวันนี้ ก็จริงๆถ้าเกิดย้อนไปได้ก็อยากขอบคุณอาจารย์ออสแล้วก็อาจารย์แดงด้วยนะคะคืออาจารย์แดงก็ฝึกหนักในระดับมัธยมแต่พอเข้ามาสู่ทีมชาติที่มาฝึกกับอาจารย์ออสนะคะก็ มันหนักมากจริงๆหนักมาก จนวันนี้เราพอเรามาอยู่ในจุดของทีมชาติแล้วเรา ลากยาวมาได้ในทีมชาติแบบ20กว่าปีอะ เราจะอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้ผ่านการฝึกซ้อมแบบอาจารย์ออสมาเพราะว่าหนึ่งเลยคือ มันเป็นการสร้างกล้ามเนื้อ ของเราอะให้แข็งแรงเราเหมือนถูกซ้อมหนักๆมาจนแบบทุกวันนี้เวลาเราแข่งแมตช์หนักๆติดต่อกันหรือเราลากแข่งยาวๆทั้งปีอะ เราก็จะยืนไหวตั้งแต่ต้นปีจนถึงท้ายปีเสมอ แล้วเราก็จะมีอาการบาดเจ็บน้อยกว่าคนอื่น
แบบช็อกเลยเซอร์ไพรส์มาก นะคือเราได้แชมป์เอเชียที่เวียดนามปี 2009 ปี 2009 เนี่ย มีอะไรที่เยอะ ไม่ใช่แค่ว่าเราได้แชมป์เอเชียแต่เป็นสิ่งที่ผมเนี่ย ได้ใช้จิตวิทยา ที่ ทั้งเทคนิคแท็กติกอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมาก กับนักกีฬาคือเรียกได้ว่า อาจจะเกลียดอาจารย์ออสไปเลยคือก็บอกว่าต้องการให้เกียรติ อยากทำให้เกียรติพูดให้เจ็บใจ ไปดูที่จะทำได้ไหมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญจะดูความเป็นผู้นำของ leadership ในทีม แต่กิฟเนี่ยทำได้ดีมาก นะ กิฟแล้วก็ leadership ของกลุ่มเลยนะทั้งออนเนี่ยนะโอ้โหพลังเนี่ยครับ จะฆ่าอาจารย์ออสได้ <laughs> ปู ทุกคนเนี่ยนะรวมตัวกันนุชอะไรต่างๆเนี่ยทั้งหมดเลยนะ คือว่า จะต้องตบตีเนี่ย ฆ่าอาจารย์ออสในสนามเลยว่าดูซิจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเราก็โหส่งไปเล่นอาชีพต่างประเทศ ตั้งหลายปีเล่นได้แค่นี้เหรอนี่ professional มันเล่นอย่างนี้เหรอ มันเล่นยังไงเนี่ยไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เอาจริงเอาจัง พูดให้เจ็บเลยนะโอ้โหดูถูกมาก professional ไม่ได้เรื่อง <laughs> ประมาณนี้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ย จะเอาชนะนะ คือเล่นแบบอยากจะชนะกับเล่นแบบไม่อยากแพ้ไม่เหมือนกัน เล่นแบบอยากที่ชนะเนี่ยมันจะมี passion มันจะมีอะไร สูงแล้วก็มันจะมีการให้อภัยซึ่งกันและกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ช่วยกันเล่นช่วยกันทำ หลอกกันหรือว่าอะไร communicate การสื่อสาร ระหว่างนักกีฬาเนี่ยเป็นไปได้ดีมาก ผมจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยแพ้เซตแรก ก็มองหน้ากันพวกไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจชนะแน่เล่นตามที่เราคิดเลยนะตามที่เราวางแผนเอาไว้เล่นอย่างนี้แหละ ไม่ต้องกลัวผมก็ควบคุม สถานการณ์ช่วยเขา ในเวลาที่เขามีปัญหาแบบขอเวลานอกเปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีความรักความสามัคคีแล้วก็มีความเข้าใจในแผนการเล่นมีคุณภาพร่างกายที่ถึงมีคุณภาพทางจิตที่ถึง คือเข้มแข็งมากกิ๊ฟก็เป็นผู้นำที่ดีมากในการแข่งขันในตอนนั้นนะก็นำทุกคน คือจำได้ไม่ลืมว่าวันนั้นเราชนะจีน 3-1 ผมนี่โยนแฟน <laughs> แล้วก็ทุกคนก็วิ่งเข้ามากอดกัน
เอ็กครับเรียบร้อยเราเป็นแชมป์ครับเราเป็นแชมป์ครับโอ้ยสุดยอดโอ้โหทีมไทยครับชนะจีนครับชนะแชมป์โลกมาแล้วครับดูครับลูกเอ็ก ตบโดยวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ครับกัปตันทีมไทยโอ้ยขออนุญาตประกาศชื่อทีมไทยหน่อยนะครับที่แชมป์เอเชียนะครับโอ้โหตื่นเต้นมาก
ถ้าจิตวิทยาของโค้ชออสนะคะกิ๊ฟต้องบอกว่าเขา เป็นคนที่มีจิตวิทยาค่อนข้างสูงนะคะคือณวันนั้นที่เราเป็นเยาวชนที่เราเล่นกับเขาอยู่อะค่ะหรือแม้แต่ตอนที่กิ๊ฟยังเป็นทีมชาติชุดใหญ่อยู่กับโค้ชออสอะค่ะ เราสัมผัสไม่ได้เลยว่าพวกนี้มันคือจิตวิทยา เราก็คิดว่าแบบเวลาเขาด่าเนี่ยเราก็รู้สึกเกลียดเขาจังเลย ทำไมด่าจังเลยไม่อยากอยู่ใกล้อยากจะไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เวลาเขาดีเนี่ยเราก็รู้สึกเหมือนแบบอาจารย์ออสนี่แบบน่ารักจังเลยในสนามนี่ดุมากนอกสนามคบกันได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเป็นการกระตุ้นให้เราเอาชนะเขา ส่วนในช่วงที่เขามาคุยดีกับเราเนี่ยมันก็เป็นเหมือนจิตวิทยาอีกแบบนึงที่ทำให้เราแบบเหมือนให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยมันสอดแทรกเข้ามาตลอดเวลาที่เราเป็นนักกีฬาอยู่ พอมาวันที่เราประสบความสำเร็จเรามองย้อนกลับไปเราก็รู้สึกประทับใจว่า เฮ้ยคนคนนึงอะยอมที่จะทำให้นักกีฬาทั้งทีมเกลียด เพื่อผลลัพธ์ของทีมที่มันจะดีมันน้อยคนอะที่ยอมให้นักกีฬาเกลียดได้แต่เขาก็อดทนเพราะเขารู้ว่า ถ้าเขาทำแบบเนี้ยเด็กจะแบบ active เพราะจริงๆอะมันมีหลายวิธีบางทีเขาอาจจะลองทำดีกับเราแล้วแต่เราไม่ active ไงเขาก็เลยต้องลองทำไม่ดีกับเราเพื่อให้เรา active อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เราประทับใจที่เขาอดทนกับพวกเราอะค่ะเขาไม่เคยเก็บเรื่องพวกเนี้ย มามีผลต่อการตัดตัว หรือมามีผลต่อการที่จะแบบเฮ้ยกิ๊บเหรอ วันนั้นชักสีหน้าใส่ฉันฉันไม่เอามันเล่นอะไรเงี้ยไม่มีเลยคือ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยยอมรับในตรงนี้ของโค้ชออสว่าเขาเป็นโค้ชที่มืออาชีพ แล้วก็อดทนแล้วก็สร้างพวกเรามาจนประสบความสำเร็จได้ต้องบอกว่าการเป็นเจ็ดเซียนหรือความสำเร็จของชุดทีมชาติเราอะค่ะ ถ้าไม่มีอาจารย์ออสเราก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่มีคนรู้จักกับวอลเลย์บอล แล้วก็ไม่มีคนรู้จักกับกิ๊ฟได้ขนาดนี้นะคะ ข้อดีที่เห็นโค้ชยะ ทำอยู่เสมอก็คือโค้ชยะจะเป็นคนที่ละเอียดเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดในการเล่นมากเป็นคนที่เก็บทุกเทคนิคทุกทักษะแล้วก็เก็บทุกข้อผิดพลาดเพื่อที่จะมาบอกนักกีฬาแล้วก็แก้มาปิดจุดบกพร่องของทีมอะค่ะ
ถ้าหนูตีโอเค คือเราต้องเล่นข้อมือต้องได้เข้าใจความหมายไหมแต่มันตีหนักไม่ได้หรอกเพราะว่าบอลมันออกจากข้างหลังยากแต่ถ้าใครเล่นจังหวะให้บอลมันเร็วได้
จะเป็นคนที่ไม่ได้สอนแค่เทคนิคการเล่นในสนามอะค่ะเขาจะสอนลงไปลึกถึงความประพฤติการวางตัวการที่จะอยู่ในสังคมของกีฬาหรือแม้แต่จะอยู่กับคนอื่นโค้ชยะจะไม่ต้องการให้นักกีฬาในทีมเรา ก้าวร้าว แต่ไม่ใช่อ่อนแอแข็งแกร่งแต่ไม่ใช่แข็งกระด้างแกไม่อยากเห็นภาพที่เราเป็นนักกีฬาที่ให้คนอื่นมาพูดได้ว่าโอ้ยนักกีฬาสุพรีมเหรอความประพฤติแย่ ไม่มีระเบียบวินัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจันยะ จะสอนเรื่องพวกนี้เสมอ
ก็สำหรับกิ๊ฟเนี่ย ความภูมิใจของ ในเรื่องของการเล่นนะครับเอาการเล่นก่อนนะครับบางครั้งเนี่ย เราอาจจะสอนเขาแค่นี้แต่เขาอาจจะมีความคิดที่เพิ่มเติมเข้าไปนะต่อยอดได้ตรงนี้เป็นสิ่งที่นักกีฬาควรจะมีนะครับไม่ใช่ว่าจะตามโค้ชอย่างเดียวซึ่งบางคนเนี่ยไม่มีเหมือนกิ๊ฟตรงนี้ในเรื่องของการเล่นนะครับในเรื่องของการเล่น คิดว่าตรงนี้เขามีตรงนี้ในสิ่งที่ มีความคิดที่รวดเร็วแก้ไขสถานการณ์บางสถานการณ์ที่น่าจะเสียกลับให้เสียอะไรพวกนี้เนี่ยตรงนี้เขามีในเรื่องของการเล่นนะครับผม
ในวันนี้ที่กิ๊ฟขึ้นมาเป็นโค้ชอะค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะโค้ชยะเลยจริงๆโค้ชยะก็เหมือนอาจจะมองเห็นในศักยภาพของเราอะค่ะ แล้วโค้ชยะก็เดินมาบอกว่า เอ้ยมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่กิ๊ฟอาจจะต้องขึ้นมาแล้วอาจารย์ยะเนี่ยเขาอยากจะสร้าง แล้วก็อยากจะปั้นถ่ายทอด ประสบการณ์ต่อคือถ้ารอให้อาจารย์ยะเลิกเลย ออกจากทีมไปเลยเลิกทำแล้วรอให้กิ๊ฟขึ้นมาเลย มันก็จะขึ้นมาแบบ กิ๊ฟมันไม่มีอะไรในตัวเลยนะเพราะถ้ากิ๊ฟมาตอนเนี้ยโค้ชยะจะยังอยู่ข้างหลังคอยช่วยซ้อมคอยถ่ายทอดเทคนิค คอยช่วยในการที่จะเป็นที่ปรึกษาแก้เกมคอยชี้แนะแล้วก็สอนว่าการเป็นโค้ชจะต้องเป็นยังไงแล้วเหมือนพอคำพูดของอาจารย์ยะเนี่ยพูดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเหมือนสร้างความมั่นใจให้กับเราอะ มันเหมือนเราอะ เป็นต้นกล้าที่กำลังจะโตไปเป็นต้นไม้อะค่ะอาจารย์ยะเนี่ยเหมือนกับ ตัวไม้พยุง ที่มาพยุงต้นไม้อะไม่ว่าเราจะเจอลมหรือพายุแรงแค่ไหนอะเราก็มั่นใจอะเรากล้าที่จะโตเพราะว่าเรารู้ว่าเรามีไม้คอยพยุงอยู่กิ๊ฟก็บอกตัวเองว่าเอ้ยในวันนี้ เรามีไม้ ค้ำที่พร้อมจะพยุงเราให้เราเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งทำไมเราถึงจะไม่เลือกอะไรเงี้ยแล้วก็กล้าที่จะโตเพราะว่าไม่ว่าจะเจอพายุหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปสรรคเข้ามาเราก็ยังหันไปเจออาจารย์ยะก็เหมือนกับต้นไม้ที่หันไปเจอไม้ที่คอยพยุง เรามั่นใจว่าเราจะไม่ล้ม เพราะว่าเรามีที่ปรึกษาที่ดีเรามีไม้ค้ำที่คอยที่จะประคองเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะตอนเนี้ย เวลาแข่งพี่มีความรู้สึกว่าเราก็ดีกว่าตอนซ้อม แต่ถ้าเกิดเราซ้อมได้ดีกว่านี้แข่งเราก็จะดีขึ้นอีกได้อีกก็เลยอยากให้ทุกคนแบบมุ่งมั่นแล้วก็มาฝึกกันตอนซ้อมอย่าไปรอทำตอนแข่งมันจะไม่ทันเพราะตอนนี้เราแบบดีแล้วให้มันดีต่อไปอย่าแบบปีนขึ้นมาแล้วเบรกตัวเองแล้วก็ขึ้นไปอีกอยากให้มันแบบต่อเนื่องขึ้นไปเพราะตอนนี้ทุกคน กำลังพัฒนาขึ้น ตัวกิ๊ฟเองอ่ะก็อาจจะเลี้ยวผิดทาง ถ้ากิ๊ฟไม่ได้อาจารย์แดง ก็ต้องบอกว่าต้องมาถึงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆว่า เป็นคนที่ ปั้นแล้วก็สร้างปลูกฝังอะค่ะให้กิ๊ฟ มาเป็นกิ๊ฟในวันนี้เพราะว่าบุคลิกในการที่จะเป็นผู้นำบุคลิกในการที่จะเป็นนักกีฬาที่ดีอะค่ะมันไม่ได้ฝึกกันได้แค่ในวัน2วันหรือว่าปี2ปีมันปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแล้วกิ๊ฟก็มั่นใจว่ากิ๊ฟถูกปลูกฝังบุคลิกแบบนี้มาตั้งแต่ที่อยู่กับอาจารย์แดงแล้วก็ การปลูกฝังเนี่ยมันไม่ใช่แค่การพูดบอกสอนมันเป็นการที่ อาจารย์แดงเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้เห็นถ้ามีอะไรที่อยากขอบคุณได้ก็ต้องบอกอาจารย์แดงว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เห็นกิ๊ฟตรงเนี้ยให้อาจารย์แดงภูมิใจได้เลยว่าอาจารย์แดงเป็นคนสร้างเราขึ้นมา
ครูก็ดีใจและภูมิใจ กับตัวกิ๊ฟซึ่ง ครูถือว่า กิ๊ฟเนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีคุณสมบัติพร้อม ทุกอย่าง และที่สำคัญที่สุด กิ๊ฟ วิลาวัณย์เด็กคนนี้ เป็นเด็กที่รู้คุณคน ซึ่งขณะนี้กิ๊ฟเข้าสู่ จุดหมายคือการเป็นโค้ชชีวิตของการเป็นโค้ชนั้น มันมีทั้ง สมหวังและก็ผิดหวังคละกันไป อย่าท้อแท้ นะครับมุ่งมั่นแล้วก็ มีความทะเยอทะยาน ในความเป็นโค้ชในความเป็นมีชัยชนะ ให้ใช้ความสามารถ จากการเป็นผู้เล่น แล้วใช้ประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้จากโค้ช ทุกท่าน รวมถึงโค้ชต่างประเทศที่ ได้ไปเล่น เอาตรงนี้มารวมกันแล้วกิ๊ฟจะประสบความสำเร็จในชีวิตสูงสุดการเป็นโค้ชทีมชาติไทยครูอยากเห็น
ก็ต้องบอกว่า เทคนิคทุกอย่างความแพรวพราว การที่จะ อยู่ในวงการของการเป็นทีมชาติอะค่ะ มันถูกปลูกฝังแล้วก็ถูกสร้างมาจากอาจารย์อ๊อดขอบคุณที่เลือกเราเข้ามาในทีมแล้วก็ขอบคุณที่สร้างเราขึ้นมา และที่ต้องขอบคุณที่สุดเลยคือขอบคุณที่เลือกเราเป็นหัวหน้าทีมเพราะว่าการเป็นกัปตันทีม มันสร้าง หลายๆอย่างให้กับกิ๊ฟเองอะค่ะคือมันสร้างวินัยในตัวเองมันสร้างความเป็นผู้นำแล้วมันก็สร้างโอกาส ที่ให้กิ๊ฟ มีวันนี้ได้ด้วยก็ขอบคุณที่เห็นอะไรในตัวเราในวันนั้นแล้วก็ เลือกที่จะสร้างเราขึ้นมา แล้วก็อยากบอกกับโค้ชอ๊อตว่า คือมันเป็นความผูกพันที่ถ้าพูดกันเมื่อไหร่ มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เลยแต่ให้รู้ไว้ว่ามันพวกเรามันมากกว่าคำว่าครอบครัว
คือผมเนี่ย ค่อนข้างจะโชคดีคือมีลูกศิษย์ที่ดีแล้วก็ ทุกคนที่เราเลือกให้เป็นผู้นำเนี่ยเขาทำหน้าที่ได้ดีมากแต่กิ๊ฟเนี่ยเป็นคนแรกที่เป็นกัปตันทีมแล้วเป็นมานานเป็น10 กว่าปี แล้วก็ทุกอย่างที่กิ๊ฟ ได้ทำงานกับครูมาเนี่ยครูต้องขอขอบคุณกิ๊ฟมากนะ น่าจะร่วม20 ปีที่เราทำงานร่วมกัน นะเป็นนักกีฬาเป็นโค้ชนะตอนนี้ครูก็ เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำกิ๊ฟก็กำลังเปลี่ยนแปลงบทบาท นะก็ขอบคุณกิ๊ฟที่ ทำงานร่วมกันอย่างดีแล้วช่วยกันขับเคลื่อนกีฬาวอลเลย์บอลของเราเนี่ยให้ไปสู่ในระดับโลกนะแล้วก็ทำให้กีฬาวอลเลย์บอลของเราเนี่ยเป็นที่นิยมมีการเจริญเติบโตกิ๊ฟเป็นคนหนึ่งที่ ช่วยครูขับเคลื่อนนะแล้วก็ความสำเร็จตรงนี้ก็อยากจะขอบคุณกิ๊ฟมากๆ
ก็สำหรับโค้ชยะนะคะก็เป็นโค้ชที่ อยู่กันมายาวเพราะว่าในทุกวันนี้เราก็ยังอยู่ในทุกช่วงชีวิต ของกันและกันนะคะแล้วก็ขอบคุณที่วันนี้ เลือกที่จะสร้างกิ๊ฟขึ้นต่อในการเป็นโค้ชแล้วก็ ขอบคุณที่ประคับประคองเราคอยบอกเราโดยที่แบบบางอย่างแกไม่ได้พูดเยอะ พูดแค่คำเดียว มันทำให้เรารู้สึกใจฟูอะค่ะบางทีแบบ แค่เดินมาตบไหล่ เราก็รู้สึกว่าแบบ จะร้อง <laughs> กำลังใจมันมาอย่างเงี้ย ก็ คือจริงๆ มันมีช่วงที่แย่ แล้วโค้ชยะ เดินมาตบไหล่ ก็ อยากบอกโค้ชยะว่าวันที่ กิ๊ฟรู้สึกยอมแพ้ไปแล้ว รู้สึกว่า ตัวเองไม่มีคุณค่าแล้ว โค้ชยะเป็นคน ฉุด ขึ้นมาแล้วก็ เป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวกิ๊ฟเสมอ ขอบคุณ ที่ ทำให้วันนั้นกิ๊ฟกลับมาลุก ขึ้นสู้แล้วก็ กลับมาเป็นตัวเองได้อีกครั้ง
เราก็ส่งต่อให้เขามาเป็น เฮดโค้ชนะครับซึ่งเราดูแล้วเนี่ย คุณสมบัตินะที่สามารถเป็นเฮดโค้ชได้เป็นต้นแบบให้น้องๆหลายคนที่เป็นนักกีฬานะที่เล่นอยู่ในขณะนี้หรือนักกีฬาที่ใกล้จะเลิกแล้วอะไรพวกนี้ก็ควรจะเอา จิ๊บเป็นต้นแบบในเรื่องของ การเปลี่ยนจาก ฐานะจากนักกีฬานะครับมาเป็น โค้ชไปเป็นผู้ฝึกสอนก็อยากฝากไว้ว่าอยากให้น้องดูพี่กิ๊ฟเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างนะครับ
เราอยากขอบคุณโค้ชแล้วก็ครูคนอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นโค้ชด่วนหรือโค้ชแจ็คโค้ชคนอื่นที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อไปคือจริงๆอ่ะมันมีเยอะมากก็วันนี้กิ๊ฟรู้สึกภูมิใจที่สุดก็คือ กิ๊ฟสามารถทำให้ครูทุกท่านที่เคยสอนกิ๊ฟมาภูมิใจในตัวกิ๊ฟได้ วันนี้ยิ่งกิ๊ฟขึ้นไปอยู่สูงเท่าไหร่หรือประสบความสำเร็จมากแค่ไหนอ่ะ ก็เป็นสิ่งที่การันตีว่า ความสำเร็จเนี้ยมันมาจากครูทุกคนที่เคยสร้างให้กิ๊ฟแล้วก็อยากฝากถึงคุณครูทุกท่านนะคะที่เคยเป็นครูของกิ๊ฟเลย เมื่อไหร่ที่เห็นกิ๊ฟประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ที่เห็นกิ๊ฟโลดแล่นในไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของวอลเลย์บอลหรือเส้นทางของวงการอื่นๆ ให้ทุกท่านได้ภูมิใจว่ากิ๊ฟมีวันนี้ได้เพราะทุกคนสร้างขึ้นมา แล้วก็เป็นสิ่งที่กิ๊ฟรู้สึก ภูมิใจในตัวเองมากๆที่ได้ทำให้คุณครูทุกท่านได้ภูมิใจในตัวเรา